สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์กันในส่วนของคู่บอลพรีเมียร์ลีกนะครับในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนั่นเองนะครับคู่นี้จะเตะกันวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะครับผีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 6 ของตารางมี 39 แต้มครับจาก 23 นัด ฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมายังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับจนตอนนี้ไม่ชนะใครในทุกรายการมา 2 นัดติด โดยเกมนัดล่าสุดคือการทำได้แค่บุกไปเช้าทีมบ๊วยอย่างเบิร์นลี่ 1-1 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาครับ สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ราฟ รังนิกยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานเนมันยามาติสกับเอริกไบยี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับอเล็กเทลลิสกับเฟร็ดที่ติดเชื้อโควิด 2019 รวมทั้งเมสันกรีนวูดที่ยังติดโทษแบนไม่มีกำหนดครับขณะที่แกนหลักที่เหลือยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันทำผลงานในช่วงหลังได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ หลังพ่ายแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจากเกม 7 นัดหลัง อีกอย่างล่าสุดยังเพิ่งจะบุกไปเฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้แบบสุดมัน 3-2 ครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี 28 แต้มจาก 23 นัดรั้งอันดับ 10 ของตารางนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ราฟอาเซนฮุตเทิล จะชวดใช้งานอเล็กแมคคาร์ธีนาธานเทลล่าลียันโกและนาธานเรดมอนด์ที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนแข้งตัวหลักรายอื่นๆต้องฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงเลยครับ เรามาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะมีดาบิด เดเกอา ดิเอโก ดาโล ราฟาเอล วาราน แอรี่ แม็กควาย ลุคชอ บรูโน่ แฟร์นันด์ สกอต แม็กโทมิเน่ พอล ป็อกบา มาคัส แรดฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโด เชดอน ซานโจครับผมสำหรับ 11 ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าน่าจะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับคาดว่าจะมีเฟสเซอร์ ฟอตเตอร์ วาเลนติโน ลิฟราเมนโต ยานเบตนาเร็ก โมฮัมเหม็ด ซาลิซู ไควอลเกอร์ ปีเตอร์ เจมส์ วอล์กเพรา โอริโอน โรเมอู อดัม อาร์มสตรอง โมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี เชอดัม อามันโด โบรยา 11 ตัวผู้เล่นของเซาแธมป์ตันคาดว่าจะลงสนามเกมนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดเสมอกับเบอร์ลี่1-1 ครับ แพ้ให้กับมิดเดิลสโบรจุดโทษ7-8 ครับ ชนะเวสต์แฮม1-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1 และเสมอกับแอสตันวิลล่า2-2 ครับ เรามาดูในส่วนของเซาแธมป์ตันกันบ้างครับ นัดล่าสุดชนะสเปอร์3-2 ครับ ชนะโคเวนทรีต่อเวลา2-1 ครับ เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-1 แพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตัน1-3 ชนะเบรนท์ฟอร์ด4-1 ครับ มาดูผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเซาแธมป์ตันเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเซาแธมป์ตัน9-0 ครับเซาแธมป์ตัน แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเซาแธมป์ตัน2-2 ครับเซาแธมป์ตันเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 ครับสำหรับฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมครับ สรุปวิเคราะห์บอลเต็งในวันนี้นะครับ ฟันธงสกอร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเซาแธมป์ตัน2-1 ครับผมมองไปทางเซาแธมป์ตันครับคืนนี้ ฟันธงครับ